คน ตูงง่ายมากเลย
นอนนั่นเด้
กว่าจะได้อ่ะ ปิ้งสำลาฮาวไว้นะ อืมมาเลย นี่ นี่ก็ซื้อพร้อมเดี๋ยวเลย เพราะว่า สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านที่ติดตามมาครับส้มสบายดียามแรงๆเด้อพ่อพี่น้องยามแรงๆมื้อนี้ก็จะสอนกับไม่ได้พาพ่อพี่น้องไปหาอยู่หากินทั้งเลยมื้อนี้บ่วาดเพิ่นได้อาหารมาจากป่าทุกคนเพราะว่าเพิ่นมาแต่ป่าแล้วก็แวะเฮามาหาจะสอนอยู่อันอยู่โซนนี้ทุกคนได้จะสอนกากินแกงเฮ็ดหากะอิ่มนะตอนเที่ยงก็กินไปแล้วแกงเฮ็ดตอนแรกว่าสิไปหา ตัดหวายเมื่อแกงเซอร์ของป้าที่บ่วาดเพิ่นได้มาแต่บ่ฮู้ว่าเป็นพี่เลยทุกคนตอนนี้เฮากำลังสิไปตัดหวายเมื่อแกงซะนะเพราะว่าเพิ่นมาแต่ป่าก็ยังไม่ทันฮอดเฮิรนทุกคนเฮามาหาจะสอนอยู่ในโซนนี้ เดี๋ยวไปตัดอันนั้นก่อนทุกคน ตัดหวายก่อนฟ้ามืดฝนทุกคนฝนสิห่ำโหพ่อจักเนาะนี่ ทางบ่ว่าเพิ่นตัดปุกๆอยู่ทุกคนเลย โอ้ยหกเลยเนาะ ตัดหวายจะแกงเสื้อพี่เลยได้ ตัดหวายทุกคน ตัดหวายนะจะแกงเสื้อพี่เลิศนี่นะ
จะเห็น
จะเห็นโอ้บวัดได้เห็นมาแตะป้าทุกคน ได้ซีนเห็นนะ ก็เลยมาตัดหวายแกงเสื้อโอ้ลมฝนมากเลยทุกคน ฝนยิบลงมาแล้วเฮ้ย ตัดประมาณสี่ห้าโดงก็พอแล้วก่อวายก็ อยู่ในเหล่าเรื่องหกทุกคน ลมฝนมาแล้ว
เอาเอายอดพักมาแกงชื่อกะคัก ยอดพักกะคักมันมันมันเด้ เห็นน้ำมันได้เลย นี่คือได้ๆก่อน
ได้แล้ว มันบ่ เพื่อได้รอบนี้
ลุ่ม ส่วน
ได้โด่งนึงทุกคน นี่ได้แล้วนี่ เอามาแกงเสื้อซีนเห็น เห็นบวัดเพิ่นได้มาแต่ป้า อืมหกอะไรเนาะ
อืม
อ้อมเห็นซื้อ ซื้อหวายได้ไหม น้อน้อยดีเนาะเฮ้ยเนาะ
อืมเอา
เจ้าเห็นน้อยง่ายอยู่ที่เราเห็นอยู่แต่เหล้าพออย่าเอาละ
มาเจอ
เหล้าปุ๊บปะหกปุ๊บ
เออ
ก็เฮ็ดตาบ ก็วายก็มันบ่ค่อยสิมีเดินโซนๆนะทุกคน ได้ประมาณสี่ห้าโด่ง เอาละ พอได้แกงเมิดเฮาเดี๋ยว ไปป่าสามคืนมาต้องเห็นนะมั้ง
เห็นไก่
วาดไปรอบนี้ไปสามคืนบุทุกคน
ไก่กระเหาะ
เขาเจ้าทีมงานยังไม่ทันได้มาซ้ำมาวาดมาก่อน
โอ้
<laughs> ลักมาปะเขาว่า ได้สองนอ
ได้รักเลยก็ผู้
เดี๋ยวสอนมาซับเป็นมาวาดก่อนทุกคนเอ้ย ก็เดียวนี่ได้อยู่ประมาณ สามสี่โด่งห้าหกโด่ง
จะชับแก่พวกมีจักนะ
แก่ไว้นะ
อืม
ไม่แก่ละถือนะ ได้
อืม
ช่วยซับหวาย
ผู้หายหายแต่ละคือว่ามีจ้ะ
เลย
หายตัวนั้นนะหายโลกสีนะ
โอ้โด่งง่ายอะไร มันอยู่แต่ไหนพวก ดึงเนี้ย
อืม
เอาฟ้ามา
ขานี่
ดึงเนี้ยอันตัวนี้แหละ งามทั้งหมดป้า แต่ย่านอีก งามก็โค้งโค้ง อืม ย่านปักมือเจ้าของ ปอด หนามมันนะทุกคนโค้งอะไรนะ เดินหัวตานี่ก็เห็นล่ะงามก็เก้าเลย นี่นั่นเลยทุกคน ตูงง่ายมากเลย
นอนนั่นดิ
ก็จะได้อ่ะ
ถ้าตกคืน
ได้ละสามโด่งคนเดี๋ยวไปหาต่ออีหาอยู่บนเล่านี่ มันเยอะอืดทุกคนเลยแถวเดินเนี่ยโซนน้ำมันหก ป้าเสียงคณะฝนมาแล้วทุกคน ได้สามนอ สามนอหรือว่าสามโด่ง
ป้าค่ะ
ลาลา
อยู่เลย
โพนโหมาบีโพนเฮ้ยมาบีโพน เห็นมาบีโพน โอ้ยเห็นมาบีโพนทุกคน เดี๋ยวไปกินก่อนผลไม้ป่า ผลไม้ป่าพูน มันยังไม่ทันได้สุกคักเนาะ โอ้ย หืม หกอะไร เห็นบ้าห้าวแท่นั้นล่ะ เห็นหอยโพนทุกคนมันยังไม่ทันได้สุกคักเลย มืดดิ นี่ มาบีโพน ผลไม้ป่าทุกคน เห็นบ้า วัดเป็นห้าเล่าทุกคน กินก็ อืม ยังไม่ชุกค่ะ อืม ห่มผลทุกคน กุกกุกมันอยู่ ฝนลมฝนมากันนี่นะตกเลยทุกคนเลย มาปะบวาดฝนตกห้าม <laughs> จะสอนถือมาก้อนละสามโด่งนะเคิงเพิ่นมาแต่ป่าทุกคน ได้ได้ตื้มยักโด่ง
อ่า
อยู่เล่าเนาะมันโด่งน้อยเห็นอยู่เล่านะทุกคน น้อน้อย จะสอนเอามาก้อนละโด่งง่ายๆ น้อยง่าย เพราะว่าเพิ่นเฮาไปเอาอยู่เล่าฝนตกสอนมาก้อนทุกคน นี่ แกงหวายเซอร์ กับเห็นเดี๋ยวฝนเอิ้นจักหน่อยยังมือเด้
เออก็พยายามจิ๊บ
เพิ่นเอิ้นอยากจิบบ่
เนี่ย
เพิ่นเอิ้นอยากจิบก็ยาม
จิ๊บมันก็ไม่มีวี่แววนะคะ
ตกลงมาละ กูกูกมาเลย ฝนตกทุกคน ตกแห้งอะไรนี่ ดีแต่อ้อมมาแต่ ตัดหวาย มันถึงจะ
อืมแห้งอะไร
อืม เดี๋ยวสอนสิมาใบหวายหรือว่าเปาะหวายก่อนทุกคนเพราะว่ากันถือเมื่อนั่นมาทากมันยะทุกคน ใบเอาแต่ยอดมันเมื่อใครนี่นะ มันยากพร้อม ใบหวายบีเป็นได้ ใบแบบเลยแล้ว แล้วหนามมันทึกพร้อมหนามก็เลาะอ้อมไม่หมด แล้ว ฝนนี่ก็แห้งตกแห้งโลด เมื่อได้อยู่บ่
ตอนนี้กระโตกบ่ว่างนี่บ่
ตกชั่วโมงอยู่บ้านนะวันก็ไม่ได้ไปทางเลิกฝนตก
ไม่ว่า บ่ได้ออกมาที่เลยคืนนะ
ไหวก็ได้ประมาณสี่ห้าโด อืมฮักละ คนใบหวายบีเป็ดมันก็สิประมาณนี้แหละ อืม โหมันหักปะ มืดฝน ฝนนี้ยังมีเอิ้นอยู่ค้ำบ่จักมื้อนี้ สงสัยได้แข่งฝนมืออยู่ ตอนเช้าพุ่นน่ะไข้แน่มีตก ตกแต่เช้าพุ่น ขม ดงน้อยๆหวายก็ คันดงใหญ่โอ้ยสองโดมกับสามโดมก็พอเลย อืมอันได้แต่ ได้แต่ยอดมันตัด อืม อันนี้ตัดได้แต่ยอดมันโลด นี่ตอนนี้ หวายสอนกับใบไปที่เรียบร้อยเลยทุกคนหลายเติบเลย
โต
เดี๋ยวจะได้ ซื้อถุงยางจะได้มือก็มาเนี่ยทุกคน คนก็เริ่ม เยอะคอยแน่ละเริ่มมิดแน่เลยทุกคนเลย
บ้า
เดี๋ยวคำนึงมันสิตกแห้งกว่านี้จะหน่อยนี่ ยัดไปถุงยางเดี๋ยวจะได้ มือหาให้กินให้อยู่แต่บ้านพุ่นแหละทุกคน หาอยู่หาให้กินมือกินแรงได้มัน อืม แกงเมิดเฮาเดียวสิประมาณนี้แหละ
สวัสดีครับ
นี่กะ ใบไหวเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเมื่อหาให้กินเฮ็ดอยู่ก่อนฝนก็ยังไม่ทันได้เอิ้นคักเลยทุกคนเอ้ยจะสอนกะฝนจะขี่รถขี่รถจักรตั้งหะนะโอ้โห แข่งฝนตะฝนเมื่อ สินเห็นก็มาเบิ่งอยู่แต่เฮิรนทุกคนเพราะว่าอยู่ในถุงแดดก็ว่าเห็นละ อืมฝนเริ่มแห้งมาอีละ ว่ากันเฮามีเมื่อยันฝนตกมันแห้งมาแห้งมาทุกคน โอ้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  โอ้ เมื่อดีๆได้ โอ้โห ฝนตกกับน้ำกลางทางกะโทม แบบนี้มีเอารถเฮามาอันในอัน ในในศูนย์นะทุกคนทางมันยากนะ รีบว้าว รีบเลยรถจักรนี่นะดีแต่ท้อมันอยู่สูง อือหือ เลิกเลิกทุกคนเลย โอ้ นับอีล่ะ
มันดาบ มันจะมันเบื่อ
จูง ค่อนทางยาก ค่อนทางยากก็ลงมาหยางทุกคน ฝนตกนั่นทางมันได้ยากเลย บิด บิด ฝนก็เริ่ม เริ่มหยุดละ โอ้เริ่มเลิกทุกคน ห้างนี่นะผู้ หนองมันนี่ให้มันห้อมเลยทุกคนจนฮอดผู้ แบบนี้อย่าเอารถเฮาสูนนะทุกคน เฮาในไหนะเพราะว่าทางมันเยอะแยะ ฮอนทางลงเลยทุกคน ไป
อ่าเป็นมือตัวนี้นะ
เดินทางเมื่อต่อทุกคน ฝนตกมาแห้งมาแห้งมาแล้วฝนกะ บ่เลยเนี่ยก็ลงไปหางทุกคน <laughs> เพราะยาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝนก็มืดไหมแล้วพวก ฝนลิ้นสี่ห้ามื้อละ ฝนดีแห้งกันดิ น้ำข้างทางก็เบิ้ง
แห้งมันลิ้นได้เลย
ลิ้นกลางเก้ากลางซิปเด้เขาว่า น้องนี่โคตรง่ายได้น้องนี่นะ นี่ก็ตอนนี้ก็มาฮอดเฮินฮอดซ่านละป้ามาฮอดเฮินแล้วก็ฝนนั่นก็หญ้าตกแล้วทุกคนแต่กำลังมาอยู่ก้อนนี่นี่เห็นบ่ พายุเฮามาล่าวทุกคนเอ้ยเมื่อวานก็ฝนลิ้นมืดมือมืดเว้น แต่สอนซักเคิงหลายๆมือยังมีแห้งทุกคนมันนี่มีแดดนะเดี๋ยวขึ้นไปหาให้กินเฮ็ดอยู่ขึ้นไปเบิ่งซีนเห็นอยู่เทิงพุ่นแหละทุกคนเอ้ย วัดเพิ่นสิได้พี่เลยแน่มาเนาะ มาฮอดเฮินฝนแห้งตกแห้งทุกคนเอ้ยโห สุดยอดเลยดีดีมาฮอดเฮินก่อนนะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งซีนเห็นมาวาดก่อนทุกคน เอ้ยจะสอนยังมายังมีฮอดทุกคนฝนตกห้ำแหละจะสอนมาฮอดเฮินละพอดีฝนตก อันนี้
โอ้
หวายทุกคนนี่มาเบิ่งซีนเห็นก่อนมาฮอดเฮินแล้วกะ
แห้งแล้ว
ซีนเห็นนะกะเขาเจ้าพระมานำเพราะว่าทีมงานยังไม่มาบอกว่าเพิ่นมาก่อนเขาเจ้าทุกคน
โอ้ย
ลักมาก่อนเขา <laughs> อืม
โอเค
เอ๊ะจะถุง
ไม่ไม่
สี่ถุงบ่
อืมตอนนี้ของเฮา
อันนี้เจ้าบ่คิดเลย อืมค่ะเห็นทุกคนเลย
ใกล้แน่
อันนี้อันแบ่งให้เขาเจ้าเขาเจ้าพระมาพอเขาเจ้าไม่ได้มาทุกคน อืมถือว่าหลายอยู่เนาะ เป็นธงแยกเป็นธงแล้วละ อันนี้ของมาวาดซอสที่ได้แกง แกงวายนี่เสื้อนี้เลยทุกคนมัน ขาเห็ดเห็นปะ
อ๋อเธอประตูทำเจอตรงยางว่าเออ
เดี๋ยวเอาคือกระโตกไว้ก่อน เอามากระโตกนะ โตกกันแล้ว แต่ละมันเนอะทุกคนเบิ่งในขามันนะโอ้
ว่า
มันแห้ง ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วทุกคน โอ้ดีแต่มาฮอดเฮินก่อนเนาะตกลงมาอีกแล้วฟูมาแห้งๆนึง นี่ทุกคน ตอนนี้กระเทาะออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิได้พักแกงก่อนทุกคนเลย พักแกงแล้วก็อันนี้หวาย
อ๋อแกงไหมอ่ะ ได้
ของกระโซนเอามาแกงซื้อแกงมืดเท่าเดียว เห็นปะ หวายกับมัน ขายเห็ดโอ้ยโคตรคักเลยเด้อทุกคน เมนูนี้นะถือว่าหายากพร้อม ของป้าของดง นี่ อืมเอาแบบนี้เลยจ้านี่ มาฮอดแล้วก็เดี๋ยวสอนสิได้มาผ้าหวายก่อนทุกคนเดี๋ยวซีนเห็นเธอบวาดเพิ่นคัก ซีนเห็นกับเขาเจ้าอันย่างมาแล้วทุกคน ฟ้าดัง ปิ้งสำลามาแต่ป่าแล้วนะ
ลุงจะมือก็เลย
ค่ะอันนี้เกียก็เตรียมไว้ท่า
ได้ก็เห็ดแม่ขายให้
เขายังไม่มาแต่ให้สิ ผ้ามันยังเขาเนื้อเขาหนังทุกคน ฝนก็เริ่มมิดละ ของฝากจากคนไปป่าก็สิประมาณนี้แหละ ผ่านผ่าน อืม วายก็บิได้หลายไปเลยได้ ดีแกงเมิดเท่าเดียว กับขาเห็น อืม เรื่องแข็งข้าวยังไม่สุกทุกคนแม่มาเขาเธอดิแม่ยังไม่นึ่ง นึ่งข้าวยังไม่สุกอยู่ เดี๋ยวละ นี่หลายเติบแช่น้ำไว้ทุกคน แช่น้ำไว้นะ ตอนนี้ส่วนกับผ้าเรียบร้อยแล้วทุกคนแช่น้ำไว้เลยผ้าแล้วก็ แช่น้ำปะไว้ทางเมื่อวานเพิ่นพัก พักกระดูกเฮ้ยแล้วทุกคน ซีนนี่คือตะแห้งไว้บอกหรือปิ้งสำลา
ปิ้ง ปิ้งไว้
ปิ้งสำลาไว้เนาะ อ่ะ อืม มื้อนี้ได้กินอาหารแล้วมื้อนี้ทุกคนเลย อาหารป่า ซีนเห็น ขามันอีกนะ
มันนะ
มันมารอบก่อนมีมันเนาะ รอบนี้มันเบิ่งซีนมันก็มันทุกคน กินหนังกรอบมันแต่ละแซ่บ
อันนี้ใกล้นี่นะใกล้เพิ่มดีบ่
ไปโลดยังหน่อยนะ อันนี้ไก่ป่าทุกคน ปิ้งสำลาห้าวไว้นะ อืมมาเลย นี่ อันนี้ขาหินนะนี่นะ ปันเดียวคนละขาเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าสี่คนเด้ หลายเติบเลยทุกคน อืม มันขา อืม เก็บแซ่บๆเลยมันนี้นะ อืมหอมมาเลยนะ เห็นอมมันก็หอมกันเลย
ลม
เห็นอม ตาโต นั่นทึกขึ้นก็ยังหอมละ ยังว่าเห็นของแท้ อืม หมูป่าบ่หมานรอบนี้เพื่อก็ไม่ได้หมูป่าจากวันนี้ทุกคน
ตีนมันนะจี เนาะ
วัดมาบางทีเขาได้หมูป่าก็มี ผักเรียบร้อยทุกคนได้ถ้วยนึงพอดีนะ
เฮ้ยจะไปได้พอดีที่กู
ครึ่ง เดี๋ยวได้ปรุงเครื่องแกงก็มานี้นะ ตำมาคิดเกิดเป็นโน่ก่อนเดี๋ยวช้อนมาตำมาคิดก่อนเสื้อขาวเบอร์นำทุกคนเลย เพื่อมันอะนะเพื่อมันน้ำสีขุ่นๆเนี่ย โอ้ย เกิดไปแล้วเสื้อมันขายมีได้ทุกคน ตำก่อนเนาะ เพราะอุปกรณ์กับเกมพร้อมนะถ้าปรุงเครื่องบัดเดียวนี่ หวายกับส่วนกับเสื้ออ้อตะน้ำแล้วล่ะทุกคน ตำพริกก่อน เสื้อเกลือก่อนตอนตำต้องเสื้อเกลือนำทุกคน เวลาที่ปรุงเครื่องเฮากับบีได้เสื้อได้เพราะว่าเสื้อแต่ตอนตำมาคิดแล้วนะ ถ้าซิมผู้ละจางเข้มก็ยังตื้มเอามัน เซอร์ข้าวเบอร์คือน้ำสีคุ้นๆบางคนก็บีเซอร์บางคนก็เซอร์แล้วแต่มักทุกคนเลย แล้วแต่ผู้เลือกมักกินนะแต่สำหรับจะสอนนะเซอร์นะ ตอนนี้ก็ตามเรียบร้อยแล้วทุกคนตามเละเรียบร้อยได้ ซื้อมาคิดหลายๆ ปา นี่ก็ซื้อพร้อมเดี๋ยวเลย เพราะว่าซีน เห็นนะเขาเจ้าปิ้งซุกแล้วทุกคนไอ้ ปิ้งสำราซุกแล้วนะ ของเขาเบิกออกตะโคบพร้อม นี่ มาเป็นนูขาดบ่ได้ โบงหนึ่ง ซื้อสองโบงพอทุกคนสองโบงเขิง ขนาดซื้อข้าวเบอร์นะน้ำมันสีคุ้นๆบางที ไม่ได้มีจะนั่งซื้อเนาะ อืม เก่งจังนิดจะหน่อยก็ออกมาแล้ว ปาโต ปรุงเครื่องเรียบร้อยเดี๋ยวมาค้างขึ้นตัวไฟก่อนทุกคนเลย อืมเดี๋ยวถ้ามันสุกบัดเนี่ย ไฟก็เห็นบ่ ถ้าอัน หวายนี่เปื่อยหรือว่าหวายนี่สุกกระป๋องได้ทุกคนเพราะว่า ซีนเนี่ยนะเขาเจ้าปิ้งสำลามาแต่ป้ามันสุกเรียบร้อยแล้วทุกคนแกงให้มันเฮาเนื้อเฮาหนังอยู่จังหน่อยกระป๋อง อ๋อตัวโคตรคักอะไรนะทุกคน น้ำแห้งได้ หวายก็อ่อนละถือว่าพอดีป่งแล้วตรงนี้ทุกคนป้าตัว สีสัน อือหือ ป้าเดี๋ยวส่วนในป่งก่อนทุกคนเลยน้ำมันก็เริ่มเยอะแห้งแล้วนะ อือหือนี่ ของดีมีน้อยทุกคนอืมนี่บ่ สีสันมันนะ มาเดี๋ยวสอนจะได้ตักก่อนมันนี้นะ ป้าตัว สีสันเจ็ดเจ็ดแห้งอะไรทุกคน เดี๋ยวสอนจะได้ตักเก่งก่อนมันนี้นะ อือ อ้อมกายหินเสื้อเสื้อหวายกับแมนนะทุกคน พอดีน้ำพอดีต้นได้ได้รอบนี้ได้ น้ำอาหารนะสดกระแซบทุกคน ปาด ตักสองรอบก็ได้อยู่เด้ ไปเดี๋ยวเอาไปกินก่อนทุกคนอันนี้จงไว้เพื่อกินน้ำหลังอะยังสิตักนะ มามาทุกคนของอยู่ของกินเรียบร้อย อ้อมคายหิน เสื้อหวายทุกคนมาเด้อเขาแรงน้ำสดอาหารดีทุกคนในมื้อนี้นะ อาหารป้าบอกว่าเพิ่นเอามา
ย้อนกินบ่
คือมขมทุกคนหวายนะ ทำเพื่อมีมากขมเถอะ ที่กินไม่ได้
เออพะเขาเขา
ขึ้นไม่ได้ข้าวแล้ว
โอ้ยนึ่งอีโต
อืม
แกงอันนั้นนะ
แบบทุกคน
มูจังมีอย่างโตดำดำแต่กันเดียวคมคมยังไงเด้อ
ต้นหวายนั่นชิมขม
โตอีหยังนึง มันดำดำ
อันทวอนมีมากขมกินไม่ได้แล้ว กินข้าวสลุมสลิม
ไปชงเซอร์กันเถอะ ว้าวแม่มาดู
ให้ว่าทางอ้ำน้ำเดียว อืม อืมอืมอืม อ่ะเพิ่มไม่อยากแกงเอาไหมทุกคน
เป็นอะไร
เป็น แบบ
สเบอร์
ชิมขม
ให้เบียร์ห้อง
เหลือป่ะ
เออ น่ะ
มามาเด้อ
มาเด้ออยู่ยางเด้อขึ้นมาเด้อ
ไม่เคยพ่ออยู่บ้านมาเด้อขึ้นมาเด้อ
จบละ อือหือ
ได้ร้อย
ลงเคิงแล้วทุกคนเอ้ย ตะวันปัญหาการน้ำแล้วซื้อๆแล้วแซ่บบ่
แบบ
อืม เขาอิ่มมาละกินต่อ
ไม่ได้
ข้าวข้าวจ้าทุกคน ข้าวทั้งคำ
ทองมาเร็ว มันใช้อีกทอง